อะไร เราอยู่นี่
อือออฟตัส
แว่นออฟตัสพูดได้
เออเข้าไป
ของแว่นพูดได้ ผี ไม่อูดข้าคือบิดาของผู้ขายออฟตัสทั้งมวล
อ้าวบิดาผู้ขายออฟตัสเลยเหรอ
ข้าคือสปอนเซอร์ของเจ้า
ใช่นะครับ
พวกฝ่ายการตลาดออฟตัสได้รับรู้ถึงการกดขี่ที่แว่นออฟตัสพูดได้
ผู้ขายการตลาด เออเข้าไป
ของแว่นพูดได้ ผี
No job แล้วทำไมต้อง blow job วะ เดี๋ยวคำนี้ไปค้นนะครับ จะเชื่อไหมมีคนไปค้นแล้ว
อย่าเพิ่งยอมแพ้
อ่า
ออฟตัสมีคำตอบเสมอ
อืม
น้องสองมึงไปแดกอะไรมาทำไมเสียงมึงเป็นแบบนั้น อะไร เราอยู่นี่
อือออฟตัส
แว่นออฟตัสพูดได้
เออเข้าไป
ของแว่นพูดได้ ผี ไม่อูดข้าคือบิดาของผู้ขายออฟตัสทั้งมวล
อ้าวบิดาผู้ขายออฟตัสเลยเหรอ
ข้าคือสปอนเซอร์ของเจ้า
ใช่นะครับ
พวกฝ่ายการตลาดออฟตัสได้รับรู้ถึงการกดขี่ที่มากขึ้นของแสงสีฟ้าที่ชั่วร้าย
ผู้ขายการตลาด อืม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 
ซึ่งนำไปสู่ยุคมืดของเหล่าลูกค้าโดยเฉพาะพวกเกมเมอร์ที่เริ่มเสื่อมศรัทธาในตัวออฟตัส
อื มเริ่มเสื่อมศรัทธานะครับ
และเราต้องการให้เจ้านำลูกค้าของเรากลับมา แต่เราจะทำยังไงได้ล่ะคุณฝ่ายการตลาด
อ่าใช่
ออฟตัสธรรมดากันแสงสีฟ้าขนาดนั้นไม่ได้เงียบๆคุณจะสอนไม่ไง หมดทางหนีแล้วทุกคนเราตาเหล่กันหมดแน่นอน
อือฮึ
อย่าเพิ่งยอมแพ้สิทุกคนออฟตัสยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้ แต่แม่งมันมัดปืนรวมกันสี่กระบอก
เฮ้ ย
แต่ยังไงอีก
ปล่อยลูกค้ากูไป
เออ
คนเก่าสติแล้วเรียนที่ขาย